ขออนุญาตแนะนำวิธีการขอพรพระกฤษณะ พระกฤษณะเนี่ยจะเน้นขอพรในเรื่องของการเงิน ในเรื่องของความมั่งคั่งร่ำรวยนะคะ คู่ครองที่ดี คู่ชีวิตที่ดี ความมีเสน่ห์ มีแต่คนรัก คนเมตตา ก็ขอจากองค์พ่อกฤษณะเช่นเดียวกัน วิธีในการขอพรเนี่ยแนะนำให้คุณใช้น้ำหอมในการขอพรพระองค์แทนการจุดธูปหรือกำยาน ใช้ความหอมจากกลิ่นนะคะ เป็นกลิ่นที่หอมหวาน แต่น้ำหอมที่คุณจะเลือกใช้เนี่ยจะต้องเป็นน้ำหอมที่มีการปรุงแต่งกลิ่น โดยเฉพาะแล้วก็ถูกต้องถูกวิธีการในการขอพรองค์พ่อกฤษณะเพื่อความปังของคุณนะคะ จากนั้นเนี่ยคุณก็ฉีดลงไปบริเวณเทวรูปของพ่อกฤษณะได้เลย กล่าวบทสวดโดยเริ่มต้นจากบทของพระพิฆเนศ 11 จบ แล้วตามด้วยบทสวดขององค์พ่อกฤษณะอีก 11 จบ บอกชื่อนามสกุล ขอพร 1 ข้อ ขอองค์พ่อกฤษณะอวยพรให้คุณสมปรารถนาทุกประการค่ะ